วันนี้กิฟอยู่ที่ห้องแลบวิจัยของเพียวค่ะ จะพาทุกท่านมาดูเคล็ดลับสูตรเฉพาะการผลิตเพียวผงซองนี้กันนะคะ ตามกิฟเข้ามาด้านในเลยค่ะ เพียวผงซองนี้ต้องใช้เวลาคิดค้นวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและดิน เพื่อให้เพียวผงซองนี้เขาเอาอยู่ทุกการบำรุงพืช พร้อมเสริมความแข็งแรงให้กับพืชค่ะ
เพียวผงใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลเอาใจใส่ทุกกระบวนการ ตั้งแต่การสกัด ส่งตรวจ วิเคราะห์ ทดลอง ผลิต และบรรจุในห้องแลบที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ทำให้เพียวผงซองนี้เป็นสุดยอดอาหารเสริมพืช ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ จึงมั่นใจได้เลยว่าทุกซองของเพียวผงคุณภาพเต็มร้อย
เพียวผงหนึ่งซองเข้มข้น สารสกัดมากกว่า ยี่สิบ ชนิด คุ้มค่า เห็นผลเร็ว และที่สำคัญปลอดภัย เพราะสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพียวผงเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้สารสกัดคุณภาพที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สกัดจากพืชและสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสง
เห็นไหมคะว่าเพียวผงช่วยสะสมอาหารพืชทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยสร้างดอกสร้างผล ทนแล้งทนโรคแมลง ใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลที่น่ามหัศจรรย์ เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่